วันนี้ KruJeab มีบทเรียนของ dek67 มาฝากเพื่อให้หลาย ๆ คนที่เตรียมจะเป็น dek68 ไม่พลาดเหมือน dek67 นะ บทเรียนที่ว่าคืออะไร หลาย ๆ คนเนี่ยมาบ่นเลยว่าเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่เดือน บางคนมาแบบไม่กี่อาทิตย์เอง ก็ยังไม่มีคะแนน IELTS เลย เพราะมัวแต่คิดว่าไปสอบ SAT ที่มันยากเนี่ยให้เสร็จๆก่อน แล้วค่อยมาเตรียม IELTS ก็น่าจะทัน แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่ทันเลย เพราะผลคะแนนกว่าจะออกเนี่ยนานแล้วก็อาจจะยื่นไม่ทัน แถมบางคนต้องแก้ตัวคือสอบครั้งแรกคะแนนยังไม่ได้ตามเป้าที่จะใช้ยื่นได้ ก็เลยมาเร่งเตรียม IELTS กัน บอกเลยว่าแบบนี้มันเหนื่อยนะคะลูก KruJeab อยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะอะไร เพราะ 1 จริง IELTS ไม่ยากเท่ากับ SAT แต่ก็ไม่ใช่ว่ารอเตรียมตัวใกล้ๆ แล้วเราจะได้ผลคะแนนที่เราต้องการนะ อยากให้เตรียมตัวตอนเนิ่นๆนะคะ และบอกเลยว่า IELTS เนี่ยมีรอบสอบเปิดทุกอาทิตย์ นั่นหมายความว่าเรามีเวลาในการแก้ตัวหลายรอบเลย จนกว่าเราจะได้คะแนนที่พอใจ ฉะนั้นเนี่ย KruJeab แนะนำค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะ ใครที่อยู่ม.4 หรือม.5 รีบเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเลย โดยเฉพาะม.4 จริงๆ แล้วเตรียมได้ตั้งแต่ม.4 เลยนะคะ เพราะผลคะแนนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยทุกมหาลัยเนี่ยเขาก็ให้ผลคะแนนที่เป็น 2 ปีแหละ แต่ก็มีบางคณะนะที่เอาผลคะแนนแค่ปีเดียว แต่ยังไงไงการเตรียมตั้งแต่ม.4 ก็ถือว่าไม่เร็วไปนะคะ เพราะเราต้องให้เวลาในการฝึกฝน skill ต่างๆ ลองทำข้อสอบเพื่อให้ตัวเองคุ้นชินกับเทคนิคด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยเข้าห้องสอบเราก็อาจจะพลาดได้เหมือนกัน ดังนั้นเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆดีกว่าค่ะม.4 ไม่เร็วเกิน รีบมาเลยม.5 เนี่ยก็รีบต้องเร่ง speed แล้วนะ ส่วนม.6 ถึงจะเหลือเวลาน้อยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะหมดหวังนะ ถ้าเตรียมตัวดีๆ มีเทคนิคในการสอบที่ดี เหลือเวลาน้อยก็สามารถเตรียมตัวให้ได้คะแนนสูงได้ค่ะ ต้องรีบติวรีบเตรียมตัวและรีบสอบได้แล้วนะคะ